ได้หกแสนก็เอาวะ
นี่สบายดี
ใช่ไหมได้แสนหนึ่งวะ
อันนี้ขายแนวไหนล่ะ
ขายเป็นกล้อง
เป็นกล้องกล้องแบบกล้อง
นี่ขายได้จากร้านละ
โดย
กล้องซาว
ร้าน
เก้าห้าพัน
ซาวห้าพันเนาะเอาให้ไอ้ในกล้องหนึ่ง
แล้วถ้าถูกเอาตรงไหน
นี่เมื่อนี้เขามากิน อันนี้ข้าวห้องหยัง
ข้าวห่อไข่
ข้าวห่อไข่นะนี่เขาเคยเห็นแต่ตลาดสีหอมมื้อนี้มาเบิ่งตลาดท่าแขกนะเซ็นเตอร์พอยต์
อ๋อโอเค ไว้จุกก่อนปัญหานั้นนะพี่เคลียร์ให้
นี่ ไอ้ไอ้ขอเบิ่งหน่อยเด้อ นี่เดี๋ยว
แอนลินโอ้ยฝรั่งฝรั่ง
เดี๋ยวมาเบิ่งน้องเฮ็ดข้าวห่อไข่ <coughs> ข้าวห่อไข่เด้อ
อันนี้ขายอะไร
ข้าวห่อไข่ไงพี่
อู้ข้าวห่อไข่สาวลาว
ใช่
ขอบคุณเจ้า
เมื่อนี้เขา มากินอยู่เซ็นเตอร์พอยต์นะสั่งใช่สั่งครับ
สั่งเหรออันนี้สั่งเหรอ
ดู
เราไม่ต้องไปสีหอมแล้วใช่ไหม
ต้องไปสีหอมแล้ว
วันนี้เราไม่ต้องไปสีหอมแล้วพี่น้องเรามาเจอสาวข้าวห่อไข่
<laughs> อันนี้
คนงาม
อันนี้สองพี่น้องบ่บ่แม่น
หมู่กัน
หึอ๋อหมู่กัน โอ้ เป็นหมู่กันนะ
จุดหนึ่งเท่าไหร่นะ สองห้าพัน
จุดละสาวห้าพันหรือ สองหมื่น ห้าพันกีบ
อันนี้เขา อันนี้เขาใช้ไอ้สุกี้ทำแน่เลย
ฮะ
หม้อหม้อ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง อ่าคนนี้เป็นคนทำ
นี่ ไข่
อ๋อแต่
ไข่ห่อข้าวนะ
แสดงว่าน้องถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ขายหวยก็ขายนี่อย่างเดียว แล้วก็ขายมือถือไปด้วย ไอโฟน ผ่อนได้ไหมน้อง <laughs> ไม่มีไม่มีผ่อน
สดอย่างเดียว
อืม ซื้อสดอย่างเดียวอยู่นี่
นี่
ถ้าผ่อน ไอโฟน ได้ผมจะผ่อนข้าวไข่ห่อข้าวนี่แหละ
ผ่อนนั่นเลย
<laughs> อ่าอ่าดูให้เห็นสองคนนะ
อันนี้เขาเรียกเตาอะไรน้อง ที่เขาเอาไปทำจริงๆเขาทำอะไรเตานี้ แปลกดีไม่เคยเห็น
<laughs>
จิ้มจุ่มบ่หรือหมูกระทะอะไรเงี้ยอ๋อก็คือทรงนั้นเดียวกันอ๋อ
ใช่แกงหน่อไม้ก็ได้
แกงหน่อไม้ก็ได้
ได้หมด
แต่หน้าน้องไม่น่าแกงหน่อไม้เลยหน้าน้องน่าจะสุกี้อย่างเดียว
อืม
สุกี้หมูกระทะ
แกงแกงกินได้
เออแกงก็ได้นะ
แกง แกงเป็นป่ะ
เป็น
เอานี่แหละ
เออ
สุดยอดเลย
เห็นหน้าตาฝรั่งฝรั่งแบบนี้นะเพราะกินอาหารลาวแล้ว มีหน้าถึงสวยกันเนาะ
คนลาวก็ต้องกินอาหารลาว
เออ
เนาะ แล้วกินอย่างมากคืองามได้เนี่ย
เออ
กินข้าวกินข้าวห่อไข่
กินข้าว
เออ้
ข้าวห่อไข่โอ
ให้มันได้อย่างนี้เฮ้ยนี่ข้าวมาแล้ว
แล้วคำถามส่วนมากที่เจอนะกินกับแกงหน่อไม้ทุกคนเลย <laughs> อันนี้กินข้าวห่อไข่ไข่ห่อข้าว
วันนี้สาวห่อไข่เปลี่ยนไป
<laughs>
สาวห่อไข่จะสมบูรณ์นิดนึง
โอ้เบิ่งเบิ่ง
สาวข้าวห่อไข่ท่าแขกแขวงคำม่วน
ข้าวห่อไข่ท่าแขก มันก็จะเป็น
ใครอยากเจอน้องต้องมาเล่นที่บ้านลมนะเพราะว่าน้องทำไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
<laughs> อันนี้หยอกน้องนะ
หยอกน้องหยอกน้อง
นี่ อันคนคนเฮ็ดนี่ซื้ออย่างนะ แอนลิน
แอนลิน
อันคนจับอันกล้องได้ทอดซื้ออย่างนะ
ลิสา
ฮะ ลิ
น้องน้องลิสา
ลิสาอ๋อลิสากับแอนลิน แอนลินคนนี้ลิสาคนพุ้น เป็นคนท่าแขกนี่ป่ะ อ๋อ อ่ะ นี่
จ่ายใช่ไหม
จ่ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่าย จ่ายมา ดู บีบ จ้วกลงนะ
ไม่คิดเอาแบบสูตรที่มันเผ็ดหรืออะไรแบบผัดกะเพรานี้ใส่มั่ง
โอ้โห
อ่าหากขาย ที่สาม
อ๋อเพิ่งขายวันที่สามโอ
อ๋อเพิ่งขาย โอ้แล้วหวยล่ะ
้
ขายขาย
หวยกับ
<laughs> อะไรลวงพี่ต้องถูกนะน้องนะรอบหน้าจะได้ไปซื้อใหม่ อ๋อน้องก็มาขาย
ถูกวันนี้กลับมากินอีกเลย
โอ้แสดงว่า เรียนจบกันหมดพอดีเลยเนาะใช่ไหม
อายุเท่าไหร่ก็แล้วจ้ะ
อายุสิบห้า
อ่าที่มาทั้งสองอ๋อ
อ๋อ อ่ะโอเค อุ้ยโทษโทษโทษ
นะโอเค อ่าได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
ขอบคุณครับอ่า
ถ้าพี่ชานถูกพี่ชานจะมากินอีกใช่ไหม
มาซื้อหวยอีกไม่ซื้อข้าว
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะครับวันพุธเจอกันเด้อ
โอเค อ่ะ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย